ไวล์ดแทร็ค ไวล์ดบอดี้ สวัสดีค่ะ พบกับฟอร์ดพระประแดง by เรรินฟอร์ดใจดีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับวันนี้นะคะ เราเอารถยนต์กระบะรุ่น High Series นะคะ อีกรุ่นหนึ่งของ Ranger ของ Ford Ranger ของเรานะคะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นในรุ่นของ ไวล์ดแทร็ค นะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ ราคาตั้งจำหน่ายนะคะสำหรับเจ้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ กับ ไวล์ดแทร็ค นะคะ เราก็จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีเลยนะคะ ก็จะมีสีรุ่นนี้ที่เป็นสีขาวนะคะ Arctic White นะคะ เราก็จะมี Absolute Black สีดำ สีอลูมิเนียมเมทัลลิกนะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของสีเทานะคะ Material Grey แล้วก็สีสุดท้ายเป็นสีไฮไลท์ของ ไวล์ดแทร็ค สีส้ม Saber ค่ะ ซึ่งจะเป็นสีพิเศษนะคะ มีเพิ่มในส่วนของค่าสีพิเศษด้วยค่ะ ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้ว ไวล์ดแทร็ค นะคะ ก็ยังมีรุ่นเพิ่มอัปเกรดพิเศษเป็นในรุ่นของ Power Roller Shutter ด้วยนะคะ ที่จะเพิ่มราคานะคะ อีก สามหมื่น บาทนะคะ เป็นฝาปิดกระบะท้ายแบบระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ แต่รุ่นนี้นะคะที่จะได้รับชมกันนะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวเทอร์โบนะคะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด กับราคาที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาท เรามาชมกันนะคะ กับการตกแต่งในรุ่นนี้ค่ะ ว่าเราได้เนรมิตความหล่อความเท่กับรุ่นนี้อะไรบ้างนะคะ มาเริ่มของในส่วนของความเป็น wide body กันนะคะ ก็กับชุดกระจังหน้านะคะ ชุด wide body ชุดนี้เลยกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เราจะเปลี่ยนทั้งโครงกระจังหน้าใหม่เลยนะคะ ทั้งกันชนหน้านะคะ แล้วก็ความเป็น wide body ความหล่อของตัวถังรถที่เราขยายออกด้านข้างนะคะ ถึงกัน สามถึงสี่ นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นทรงเดียวกับเจ้าแรปเตอร์ของเรานะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเจ้า ไวล์ดแทร็ค ค่ะ เอกลักษณ์ของเขาที่มีมาจากโรงงานนะคะ ก็จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณด้านหน้า สี่ จุดนะคะ ชุดไฟตัดหมอกนะคะ ที่มีให้จากโรงงานเป็นระบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ชุดโคมไฟหน้าค่ะ ที่เป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วการตกแต่งที่เราเพิ่มให้กับเจ้าคันนี้นะคะ ก็มาดูกันที่ชุดกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็จะมีในส่วนของชุดไฟนะคะ ที่เป็น Daylight รูปตัว C นะคะ ไฟสิว สาม จุดนะคะ พร้อมกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ที่เป็นอักษร F O R D นะคะ ตัวนี้เราเลือกฟอนต์ตัวอักษรนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ความชัดเจนอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เป็นสีดำ แล้วก็มีการอัปเกรดชุดไฟหน้านะคะ เต็มระบบด้วยไฟคลิปมัสแตงนะคะ จะเป็นไฟ slide bar แสงสีส้ม แล้วก็ไฟคีบ สาม ขีดนะคะ วิ่งเป็น step ไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดวงตานะคะ เดี๋ยวเราจะให้เห็นชัดๆกัน เราทำเป็น Devil Eye นะคะ เป็นแสงสีน้ำเงินเป็น Blue Eye พร้อม Daylight รอบดวงตาของตัวชุดไฟหน้าด้วยค่ะ ต่อมาด้านข้างนะคะ ความเป็น wide body นะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ คิ้วล้อขนาด สี่ นิ้วที่โป่งออกมาเหมือนชุด Raptor นะคะ แล้วก็อัปเกรดนะคะ ในส่วนของล้อเป็นในรุ่นของ แม็ก ลาย Vapor นะคะ กับยาง Monster เอ พี ทู ที่มาในซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด กันเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะเรามีการขยายนะคะในส่วนของตัวฐานซุ้มล้อนะคะ เพิ่มเพื่อให้ balance balance กับตัวซุ้มล้อด้วยค่ะ มีส่วนของการขยายฐานของล้อนะคะ ด้านข้างค่ะ พบกับไฟนะคะ ที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่กระจกมองข้าง เพิ่มความสปอร์ต ความหล่อ ความเท่กันนะคะ ก็จะเป็นแสงสีส้มขณะเปิดไฟเลี้ยว วิ่งกระพริบสไลด์แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของเจ้า ไวแท็ก นะคะ ก็ด้านล่างนะคะ เราก็จะมีไฟส่องพื้นให้ด้วย ส่วนของด้านล่างค่ะ เรามีการอัปเกรดนะคะ ในเรื่องของบันไดข้างให้ใหม่ด้วยนะคะ บันไดข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ รับน้ำหนักได้มากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีความแข็งแรงมากเลย แล้วก็พร้อมที่จะลุยแบบออฟโรดได้เลย แล้วก็มีการทำความสะอาดง่ายนะคะ สังเกตที่รูตะแกรง ถ้ามีดินโคลนนะคะ เข้าไปสามารถน้ำฉีดออกได้เลยค่ะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จากโรงงานเรามาเป็นสีดำเงาอยู่แล้ว เราก็เลยเพิ่มนะคะ ในส่วนของเบ้ารองมือจับให้เข้ากับมือจับเป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ ตรงนี้กันรอยกัน ขีดข่วนตัวถังรถให้มีรอยนะคะ ในส่วนของฟิล์มเราก็ติดตั้งนะคะ เป็นแบบเซรามิกดำนะคะ กันร้อนกันแดดได้ดี แล้วก็บดบังสายตามิจฉาชีพได้ดีด้วยเช่นกันค่ะ แต่การขับขี่นะคะ ลูกค้าจากตัวรถมองออกมาสู่ภายนอกยังชัดเจนชัดใสเคลียร์แน่นอนค่ะ ราวหลังคาสปอร์ตนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ Wildtrak ที่มีมาให้จากโรงงานค่ะ จะสังเกตเห็นด้วยนะคะ ชุด Wide Body อะค่ะ เราจะทำชิ้นงานทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นชุดกระจังหน้านะคะ โป่งข้างซ้ายขวานะคะ แล้วก็โป่งข้าง ตัวถังรถด้านหลังค่ะ จะเห็นความโป่งออกมาจากตัวขยายออกมาจากตัวถังนะคะ ชิ้นด้านหลังเรามีการครอบลงไปนะคะ เราไม่ได้รื้อ ส่วนของท้ายมาประกอบเลยค่ะ Sport Bar Wildtrak นะคะ อันนี้เอกลักษณ์เลยในรุ่นของ Wildtrak นะคะ Sport Bar ใหม่นะคะ เราก็จะมีคลิปความเป็นเอกลักษณ์สีส้มนะคะ Saber นะคะ มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกด้านหลังนะคะ ในส่วนของพื้นปูกระบะก็มาเรียบร้อยแล้วจากโรงงานค่ะ ในส่วนของท้ายนะคะ เราก็มีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยค่ะ ส่วนท้ายที่ความหล่อความเท่เพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของชุดไฟ โคมใหม่นะคะ เป็นไฟท้าย แบบ แอล อี ดี รูปตัว C นะคะ เราจะทำโคมใหม่นะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนโคมให้ใหม่เลยนะคะ เป็นโคมสโมกนะคะ สีดำ สีสโมกของเรา แล้วก็ไฟเบรกนะคะ จะเป็นรูปตัว C แบบนี้เลย พร้อมสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวก็จะกระพริบเป็นแสงสีส้มแบบนี้เลยค่ะ ดูสปอร์ตดูเท่มากๆเลยนะคะ กันชนท้ายค่ะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะคะ จากกันชนท้ายเดิมโรงงานนะคะ เราก็อัปเกรดให้เป็นกันชนท้ายออฟโรดนะคะ ของ ของ Outlander นะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กแบบแข็งแรงด้วยเช่นกันค่ะ เราก็จะมีความอเนกประสงค์ในเรื่องของห่วงลากจูงนะคะ จุดลูกบอลนะคะ ที่ไว้ ต่อเชื่อมสำหรับการลากเรือด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษด้วยการครอบนะคะ ในส่วนของฝาท้ายกระบะ นะคะ ตัวนี้เป็น ฝาท้ายกระบะ ตัว Ford นะคะ ในส่วนของเจ้า Wildtrak นะคะ ความปลอดภัยในเรื่องของการขับขี่นะคะ เราเพิ่มเติมมาด้วย กล้องถอยหลังนะคะ ที่อยู่ใต้สัญลักษณ์โลโก้ Ford แบบนี้เลยนะคะ เป็นกล้องที่ติดตั้งให้จากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังของรุ่น Wildtrak ค่ะ ก็ยังมีเซ็นเซอร์นะคะ ที่เป็นสัญญาณกะระยะ ถอยนะคะ ให้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนี้เลยค่ะ เราก็ย้ายมาติดที่กันชนท้ายกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝากระบะท้ายของเจ้า ไวล์ดแทร็ค นะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงเลยค่ะ ก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวเลยค่ะ เบาสบายเลยค่ะ คุณผู้หญิงก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างคล่องตัวเลยค่ะ ลองดูรอบๆตัวรถกันนะคะ หล่อเท่ smart มากเลยนะคะ กับการทำทรง wide body เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ภายในตัวรถนะคะ เปิดมานี่เลยค่ะ เราพบกับไฟ welcome นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ Ranger นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ติดเมื่อเราเปิดประตูรถขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไวล์ดแทร็ค นะคะ เราก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ จากโรงงานที่ตกแต่งความสปอร์ตด้วยด้ายสีส้มนะคะ แล้วก็คลิป ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นสีส้มด้วย ดูหรูหราน่าใช้มากเลยค่ะ ก็จะเป็นหนัง ที่มาจากโรงงานเลย แล้วก็ ความอำนวยความสะดวกสบายในการใช้นะคะ ก็เป็นระบบ เบาะไฟฟ้านะคะ เป็นปรับระบบไฟฟ้าให้ หก ทิศทาง พร้อมระบบดันหลังให้ สองจุดสอง ทิศทางด้วยค่ะ อันนี้เป็นปุ่มนะคะในเรื่องของการปรับนะคะ การใช้ไฟหน้านะคะ ตั้งระบบไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ ระบบ dimming ไฟหน้าจอนะคะ เมื่อมีแสงรบกวน การขับขี่นะคะ รบกวนสายตา แล้วก็รุ่นนี้พิเศษด้วยการปรับในส่วนของไฟหน้านะคะ ที่เวลา ที่เราบรรทุก ของหนักๆท้ายรถแล้วทำให้หน้าเชิดนะคะ เราก็มีการปรับ ดวงไฟให้ต่ำลงได้ด้วยค่ะ ด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นระบบพับ ไฟฟ้านะคะ แล้วกระจกมองข้างนะคะ พวงมาลัยนะคะ ในส่วนของเจ้า ไวล์ดแทร็ค ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ก็จะบอกว่า Ford ทุกรุ่นนะคะ ของ พวงมาลัยของ Ford ทุกรุ่นนะคะ จะเป็นระบบควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าระบบ e-Touch นะคะ ตัวนี้ก็จะผ่อนแรงตามความเร็วของตัวรถด้วยนะคะ เมื่อรอบเครื่องต่ำพวงมาลัยจะเบา control ได้ง่าย หมุนได้เพียงปลายนิ้วมือข้างเดียวได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารอบเครื่องสูงขึ้นนะคะ ก็จะหนักหน่วงตามความเร็วของตัวรถด้วยนะคะ ก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี้นะคะ ก็จะมีการแยกการทำงานนะคะ ด้านขวาควบคุมที่หน้าจอนะคะ หน้าจอของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด สี่จุดสอง นิ้วแยกเป็น สอง จอ ฝั่ง ขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะคะ ด้านขวาจะเป็นการควบคุมนะคะ ดูในเรื่องของ เอเวอเรจการใช้น้ำมันนะคะ หรือว่าการขับขี่ข้อมูลการขับขี่นะคะ จะอยู่บนหน้าจอฝั่งขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นระบบควบคุมในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะคะ ระบบแอร์เป็นระบบออโต้นะคะ แยกปรับอิสระซ้ายขวานะคะ ซึ่งสามารถปรับอุณหภูมินะคะ แยกได้บนหน้าจอนี้เลยนะคะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดของเรา แล้วก็ความพิเศษของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ก็กระจกมองหลัง ตัดแสงรบกวนสายตาให้แบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีระบบจอนะคะ มีเป็นซิงค์สามที่รองรับนะคะ ในส่วนของสมาร์ทโฟนนะคะ การเชื่อมต่อระบบ iOS แล้วก็ Android ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบแผนที่นำทางนะคะ ให้ลูกค้าได้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายด้วยค่ะ สำหรับหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็ความปลอดภัยนะคะ สำหรับเจ้ารุ่นนี้ถุงลมนิรภัยนะคะ หก จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีถุงลมคู่หน้านะคะ แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็มีม่านคลุมนะคะ ถุงลมนี้แล้วก็มีม่านคลุมนะคะ ก็ทั้งหมด หก จุดทำงานร่วมกันก็ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าผู้โดยสารนะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ เพิ่มความเพลิดเพลินด้วยช่องจ่ายไฟนะคะ สองร้อยสามสิบ โวลต์กันเลยทีเดียวค่ะ เป็นช่องไฟแบบไฟบ้านเลยนะคะ เป็นปลั๊กอินเสียบต่อได้เลยนะคะ อำนวยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ค่ะ ฟังข้อมูลเจ้าตัว ไวล์ดแทร็ค กันมาครบพอสมควรแล้วนะคะ ก็เรามาพบกับโปรโมชั่นกันนะคะ ในส่วนของท้ายนี้นะคะ ก็ในส่วนของโปรโมชั่นเจ้ารุ่น ไวล์ดแทร็ค นะคะ ลูกค้าอยากแต่งหล่อแบบนี้ก็จัดให้ อยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จัดให้นะคะ หรือว่าอยากดาวต่ำยังไงนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันนะคะ ที่ช่องเรรินฟอร์ดใจดีนะคะ สำหรับช่องนี้เรรินทิ้งเบอร์ติดต่อช่องทาง ไอ ดี ไลน์ หรือว่า คิว อาร์ Code นะคะ สแกนกันเข้ามาได้เลยนะคะ พูดคุยปรึกษากันนะคะ ติดปัญหายังไง หรือว่าต้องการรูปแบบไหนนะคะ เรรินจัดให้ค่ะ ก็สำหรับท้ายนี้นะคะ ก็ฝากคลิปนี้นะคะ สำหรับลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะคะ ใหม่ๆ ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ขอขอรบกวนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เรรินด้วยนะคะ สำหรับการทำคลิปให้ลูกค้าได้ชมกันถึงที่บ้าน แล้วก็ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่เรรินจะลงด้วยนะคะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ รถแต่งหล่อๆ เท่ๆ สวยๆ แบบนี้จะมาเยือนถึงบ้านเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ